ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปชมคลิปนี้กันนะครับก่อนอื่นฝากช่วยกันมากดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับให้กับแฟนเพจ Maxi Fast กันด้วยนะครับเพจนี้ก็จะเป็นเพจเกี่ยวกับการรับแลกเงินนะครับจะรับได้ตั้งแต่แพรวพาทูเลทธนาคารแล้วก็ เอ พี นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากช่วยกันมากดอีกเพจหนึ่งด้วยนะครับเพจเพจนี้นะครับมีชื่อว่า Mac Easy Streaming ครับก็จะเป็นเพจเกี่ยวกับการแจ้งเตือน live stream ต่างๆครับแล้วก็จะเป็นเพจที่ใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าหากท่านผู้ชมนะครับไม่อยากพลาดกิจกรรมแจกของรางวัลต่างๆนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับฝากช่วยกันมากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับแฟนเพจของผมด้วยนะครับตรงนี้นะโอเคนะครับพอท่านผู้ชมกดแล้วนะครับแล้วก็ไปชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำแอปแจกเงินเข้า True Wallet แบบฟรีๆเช่นเคยนะครับแอปนี้นะครับเป็นแอปเกี่ยวกับการคลิกโฆษณาแล้วได้เงินนะครับเพียงให้ท่านผู้ชมครับคลิกตัวโฆษณานะครับแล้วก็เรานำแต้มนะครับที่ได้จากโฆษณานะครับไปแลกเป็นเงินเข้า True Wallet ได้นะครับโดยขั้นต่ำในการแลกนะครับเพียงแค่สิบบาทเองนะครับแอปนี้นะครับไม่ใช่แอป Money for You นะครับเป็นแอปแบบการทำงานครับคล้ายๆกันนะครับแอปนี้นะครับเปิดใหม่นะครับเพียงนะถ้าชมท่านใดครับที่แบบอยากได้นะครับให้รีบมาเล่นก่อนที่แอปจะปิดนะครับเพราะว่าตอนนี้ครับแอปเพิ่งเปิดใหม่นะครับยังจ่ายจริงอยู่แน่นอนนะครับเพียงนะแต่แอปนี้นะครับผมยังไม่เคยถอนนะครับถ้าชมจะลองไปเล่นก่อนก็ได้นะครับหรือใครนะครับจะรอให้ผมถอนแล้วค่อยเล่นก็ได้นะครับอันนี้ก็ตามใจท่านผู้ชมเลยนะครับแต่ผมนะครับอาจจะเล่นนานหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับผมไม่ค่อยมีเวลานะครับก็ดื้อนะครับให้ท่านผู้ชมครับทำการกดลิงก์โหลดลิงก์สมัครนะครับได้ลิงก์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับแอปนี้นะครับไม่มีการเชิญเพื่อนนะครับท่านผู้ชมครับเล่นได้คนเดียวนะครับแอปนี้นะครับมีชื่อว่าหาเงินฟรีเข้า True Wallet นะครับก่อนอื่นนะครับให้ท่านผู้ชมครับทำการกดติดตั้งมาได้เลยนะครับตรงนี้นะ แอปนี้นะครับตอนนี้ครับเล่นได้เฉพาะ Android นะครับตรงนี้ พอกดมาแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมครับทำการกดติดตั้งแอปไปได้เลยนะครับ แล้วก็รอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งครับแป๊บเดียวนะครับไม่นานนะครับเห็นนะ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมครับทำการกดเปิดได้เลยนะครับ แล้วก็มันจะเข้าแอปมานะครับแอปนี้นะครับก็จะมีโฆษณานะครับค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้นะครับมันจะให้เรานะครับทำการกรอกเบอร์ของเรานะครับแล้วก็ทำการกรอกเบอร์ไปได้เลยนะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็มันจะเด้งโฆษณามานะครับแล้วก็กดรอไปนะครับเพียงนะรอไปก่อนนะครับ แอปนี้นะครับทำงานคล้ายกับ Money for You นะครับแต่แอปนี้นะครับเพิ่งเปิดใหม่นะครับก็น่าจะยังจ่ายจริงอยู่นะครับแล้วก็แอปนี้ก็เหมือนกับ Money for You นะครับใครที่ออกจากระบบแล้วนะครับแต้มมันจะรีนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่แบบเข้ามานะครับถ้าชมไม่ต้องออกจากระบบนะครับถ้าออกจากระบบนะครับแต้มของท่านผู้ชมนะครับจะหายนะครับแล้วก็แอปนี้นะครับผมมองว่าแอปนี้ดีกว่า Money for You หนึ่งอย่างนะครับเพราะว่าแอปนี้นะครับได้แต้มค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ถอนได้ค่อนข้างไวนะครับเห็นนะก่อนอื่นนะครับเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับให้กดมาตรงนี้นะครับที่เขียนว่าวิธีใช้งานนะครับกดเข้ามานะครับ แล้วก็มันจะเด้งโฆษณาเหมือนเดิมนะครับเราก็รอไปนะครับตรงนี้นะ อันนี้นะครับมันจะบอกว่าหนึ่งนะครับเรากดปุ่มนี้นะครับเก็บแต้มนะครับแล้วก็สองนะครับเมื่อเราเก็บสะสมแต้มครบห้าร้อยแต้มแล้วนะครับเราถึงจะสามารถแลกได้นะครับแล้วก็สามนะครับรอเงินเข้านะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตัวนี้นะ โอเคนะครับวิธีการทำงานครับก็ไม่ยากครับง่ายๆนะครับคล้ายๆกับ Money for You นะ แล้วก็กดกลับมานะครับ แล้วก็โฆษณาเด้งเหมือนเดิมครับเราก็รอไปนะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับกดปิดไปนะครับ วิธีการเก็บแต้มนะครับโดยการกดมาตรงนี้เลยนะครับที่เห็นว่าเก็บแต้มนะครับกดเข้ามานะครับมีปุ่มเดียวนะ แล้วเราก็รอดูโฆษณานะครับจนโฆษณาจบนะครับตรงนี้นะก็รอไปนะครับ ก็โฆษณาหนึ่งนะครับประมาณสิบห้าวิหรือสามสิบวินะครับอันนี้นะโดยประมาณนะครับ ก็รอไปนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับถ้าแบบไม่มีใครโกงครับแอปมันก็ไม่ปิดนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับให้ท่านผู้ชมครับเล่นแบบตามที่แอปมันกำหนดนะครับไม่ต้องไปโกงอะไรมันนะครับโอเคนะแอปเขานะครับแจกน้อยดีกว่าไม่แจกกันนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ แล้วก็รอตรงนี้นะครับรอ cooldown นะครับสิบวินะครับก็รอไปนะ โอเคนะครับแอปนี้ก็เล่นง่ายๆครับแค่นี้นะครับ ดูหนึ่งโฆษณาครับได้มาห้าแต้มเลยนะครับแล้วก็กดเก็บแต้มอีกนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ดูไปนะครับเรื่อยๆนะครับยาวๆนะครับใครที่แบบว่างๆนะครับก็สามารถทำได้นะครับอันนี้นะใครที่แบบไม่ว่างนะครับก็ทำได้นะครับเพียงให้ท่านผู้ชมครับทำงานไปด้วยแล้วก็กดแอปไปด้วยนะครับ หรือใครนะครับจะตั้ง auto click ก็ได้นะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับกดปิดไปนะครับ จริงๆนะครับแอปนี้นะครับผมมองว่าตั้ง auto click นะครับมันก็ไม่โกงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็เหมือนเรากดเองนะครับแต่เราแค่ใช้บอทนะครับในการกดนะ ดีกว่าไปแบบยังไงอะไปแก้ไขไฟล์นะครับแฮกแต้มประมาณเนี้ยเออไอพวกแฮกแต้มนะครับผมบอกเลยนะว่าทำให้แอปนะครับปิดนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ auto click นะครับผมมองว่าน่าจะ auto click ได้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับแอปนะ โอเคนะครับจริงๆแอปก็มีเพียงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมนะครับจะสอนวิธีการตั้ง auto click นะครับว่าทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวคลิปนะครับมันจะสั้นเกินไปนะครับตรงนี้นะกดปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็รอ cooldown นะครับสิบวินาทีนะครับตรงนี้เราก็รอไปนะครับ โอเคนะครับได้มาอีกสิบแต้มนะครับตรงนี้ ไม่ใช่ได้มาสิบแต้มครับขออภัยนะได้มาอีกสองแต้มนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับวิธีการถอนนะครับก่อนที่เราจะไปทำ auto click กันนะครับเดี๋ยวผมนะครับขอบอกวิธีการถอนเลยนะครับโดยการกดมาตรงด้านบนนะครับที่เห็นว่าแลกเงินนะครับกดเข้ามานะ แล้วก็มันจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับตรงนี้นะเราก็กดปิดไปนะครับ แล้วก็ไอโฆษณาที่มันเป็น นับถอยหลังเป็นวินะครับท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งกากบาทมานะครับเพราะว่าถ้ากดตรงนี้นะครับแล้วก็กดปิดวิดีโอนะครับมันจะมีปัญหาตอนถอนเงินได้นะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับดูให้จบด้วยนะครับโอเคนะแล้วก็กดกากบาทไปนะครับ อันนี้ครับวิธีการถอนเงินครับเราต้องเก็บสะสมแต้มนะครับให้ครบห้าร้อยแต้มก่อนนะครับพอเราเก็บครบห้าร้อยแต้มแล้วใช่ไหมครับแต้มของเรานะครับในแอปนะครับจะ reset ทั้งหมดนะครับถ้าท่านผู้ชมครับมีอยู่ที่ห้าร้อยสิบแต้มใช่ไหมครับมันให้ท่านผู้ชมครับแลกทีละห้าร้อยแต้มนะครับแต่สิบแต้มที่เหลือของท่านผู้ชมครับจะหายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมครับเก็บให้พอดีห้าร้อยนะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับแค่นี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับวิธีการติดต่อแอดมินนะครับก็กดมาตรงนี้นะครับด้านบนนะครับกดมานะครับ แล้วก็ add ไลน์ไปนะครับโอเคนะ ตรงนี้ก็โฆษณาขึ้นอีกแล้วนะครับแล้วก็รอไปนะครับ โอเคนะครับ กดกากบาทไปนะครับ แล้วก็โค้ดไปนะ นี่นะครับ วิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้ท่านผู้ชมครับทำการแอดไลน์นี้ไปนะครับ ให้เอามือถือท่านผู้ชมครับสแกนไลน์นะครับ ให้ใช้ไลน์นะครับสแกนครับ หรือใครนะครับจะแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็กดเข้าที่แอปไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะสาธิตวิธีการแอดเพื่อนไลน์นะครับโอเคนะ กดแคปหน้าจอนะครับ อันนี้สำหรับใครที่แบบมีมือถือเครื่องเดียวนะครับเอาผมไม่มีไลน์ครับ ช่างมันนะครับ ให้ท่านผู้ชมครับลองทำกันเอาเองนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ วิธีการทำ auto click นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ auto click นะครับ ผมมองว่าไม่น่าจะผิดกฎแอปนะครับ เพราะว่าก็เหมือนเรากดเองนะครับ แต่เพียงแค่ใช้หุ่นยนต์ในการกดนะครับ มันก็เท่าๆกันนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ กดโหลดโปรแกรม auto click มาก่อนนะครับ ตรงนี้ โปรแกรม auto click อันนี้นะครับ มันใช้ได้เฉพาะบางเครื่องเท่านั้นนะครับ ใครที่แบบเวอร์ชันเก่าๆนะครับ น่าจะใช้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็ทำใจนะครับ ให้ท่านผู้ชมครับกดมาตรงนี้นะครับ ที่เห็นว่าโหมดเป้าหมายหลายนะครับ ให้กดมาตรงนี้นะครับ ที่เห็นว่าทำให้สามารถนะครับ กดเข้ามานะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมครับเข้าไปที่แอปนะครับ เหมือนเดิมนะ กดมาตรงหาแต้มนะครับ ไอ้ตรงนี้ครับ เราก็รอเวลาไปนะครับ ให้ครบตามเวลาที่มันกำหนดนะครับ รอไปนะครับ
Wow.
ตรงนี้นะโอเคนะครับ จบแล้วนะครับ ก็กดกากบาทออกนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ท่านผู้ชมครับทำการกดบวกตรงนี้นะครับ กดบวกมาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็กดไปนะครับ ไอ้ตรงนี้ครับให้ตั้งเป็น หนึ่งพัน นะครับโอเคนะ แล้วก็กดตกลงนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมครับกดตรงนี้ดีกว่านะครับ ให้กดเลือกตรงนี้ครับ ไอ้ millisecond นะครับ ให้ท่านผู้ชมครับเลือกเป็น second ตรงนี้ครับโอเคนะ แล้วก็เอาเป็นหนึ่งพอนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดเก็บแต้มนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็อันที่สองนะครับ ก็กดบวกตรงนี้นะครับ กดบวกมานะครับ แล้วก็ลากมาไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ตั้งเป็นไอ้กดตรงนี้นะ เลือกเป็นอันที่สองนะครับ แล้วก็ตั้งเป็นประมาณสัก ยี่สิบห้า นะครับโอเคนะ แล้วก็กดตกลงนะครับ แล้วก็กดกาบาทได้เลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเคนะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ครับ ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ตั้งเป็นประมาณสักหนึ่งพอนะครับ แล้วก็กดปิดไปนะ แล้วก็ตอนนี้ก็รอมันสักครู่หนึ่งนะครับ สิบวินะ รอไปนะครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมครับ กดบวกมาอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ลากมานะ อันที่สี่นะครับ ลากมานะครับ ลากมาตรงปิดด้านล่างนะครับ กดเข้ามานะ ตั้งตรงนี้ไปนะครับ สิบห้า นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กดตกลงไปนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วเรานะครับ ลองรันดูนะครับ ว่าใช้ได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ อันนี้คือเมาส์ผมนะครับ ไม่ได้กดนะครับ เมาส์ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็รอไปนะครับ จนกว่ามันจะครบนะครับ ที่เหลือนะครับเราก็แค่เปิดมือถือนะครับ ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ โปรแกรม Auto Click นะครับ จะทำงานให้เราเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลากดนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็รอไปนะครับ
Wow.
ถ้าเชิญครับผมคิดว่าไอโปรแกรม Auto Click น่าจะใช้ไม่ได้แล้วครับ ไอแอปนี้นะครับน่าจะใช้ Auto Click ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมครับกดเอาเองนะครับ ตรงนี้นะโอเคนะ ก็มันใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่า โฆษณาแต่ละอันนะครับ มันขึ้นไม่เหมือนกันนะครับตำแหน่งนะครับ เวลากดไปนะครับ มันจะบางทีนะครับ มันจะเด้งไปที่เว็บบ้างอะไรบ้างครับ ก็กดเอาเองนะครับโอเคนะ แค่นี้ครับแอปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ใครนะครับที่แบบสนใจแอปนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถกดลิ้งโหลดลิงก์สมัครนะครับได้ลิงก์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับแอปนี้นะครับสมัครฟรีนะครับไม่มีการลงทุนใดทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่แบบชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปตามนะครับให้กับช่อง YouTube Maxi Fast กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วก็ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่อง Maxi Fast นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ